แล้วจะมาเอาตังค์อะไรอีกเงินเดือนเงินนี้ยังไม่ออกเลย แม่รู้ไหมหนูอายุแค่16นะแต่หนูก็อุตส่าห์มาหางานทำเนี่ย ฮัลโหลแม่หนูก็มาสมัครงานนี่ไง หนูอุตส่าห์มาตั้งต่างจังหวัดเลยนะมาหาเงินให้แม่นี่ไง แล้วจะมาเอาตังค์อะไรอีกเงินเดือนเงินนี้ยังไม่ออกเลย แม่รู้ไหมหนูอายุแค่16นะแต่หนูก็อุตส่าห์มาหางานทำเนี่ยถ้าแม่ไม่พอใจแม่ไม่ต้องโทรมา
นี่เธอ มาทำงานตั้งนานแล้วทำไมไม่เปิดคอมทำงานเนี่ยฮะ ฉันจ้างเธอมาทำงานนะไม่ใช่จ้างเธอมานั่งกินไอติม
คือหนูเดี๋ยวหนูจะเปิดเดี๋ยวนี้เลยค่ะแต่ว่างานใกล้เสร็จแล้วนะคะ
ใกล้เสร็จที่ไหนเธอยังไม่ได้เปิดคอมเลยเนี่ย
เจ้านายดูไหมคะหนูใกล้เสร็จแล้วจริงๆ
เธอไม่ต้องมาพูดฉันไม่เห็นเอกสารเธอสักใบเลยไหนไหนงานของเธอไม่เห็นมีอะไรเลยดูสิ คอมก็ไม่เปิด
เอกสารอยู่อีกห้องนึงค่ะ
เธออย่ามาเถียงฉันนะภายใน6 โมงถ้างานยังไม่เสร็จฉันจะไล่เธอออก
โอ๊ยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวรีบทำให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเปิดคอมกันนะคะ
นี่เธอฉันมาทวงงานเสร็จหรือยัง
ค่ะ นี่ค่ะหนูเพิ่งปริ้นเสร็จเลยค่ะนี่เรียบร้อยค่ะ
ไหนดูซิ โอเคเรียบร้อยแต่เธอทำงานเกินเวลาไปครึ่งชั่วโมงนะทำงานล่าช้า
คือหนูทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ
ฉันก็ไม่ได้โกรธอะไรเธอหรอกนะแต่ฉันเห็นเธอพูดกับคนที่บ้านไม่ดีแต่ทำไมเธอพูดกับฉันดีได้ ทำไมเธอไม่นึกถึงใจคนที่บ้านบ้างพ่อแม่มีพระคุณกับเราเธอไปพูดอย่างนั้นได้ยังไง อีกทีกับฉันไม่ได้เป็นอะไรกับเธอแต่ทำไมเธอพูดดีกับฉันได้
หนูเข้าใจแล้วค่ะทีหลังหนูจะพยายามใจเย็นให้มากกว่านี้นะคะ
ดีมากครั้งนี้ฉันจะให้อภัยเธอเธอต้องโทรไปขอโทษพ่อแม่เธอด้วยนะ แล้วก็ทำงานให้ตรงเวลาด้วยต่อไปถ้าไม่งั้นฉันจะไล่เธอออก
โอเค